สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับผักหนามที่เราไปเก็บมานะคะ ว่าทำยังไงกินนะ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ อันนี้เลยค่ะผักหนามเนาะ ที่เราไปเก็บมานะคะ เอามาลวกนะคะ เอามาลวกนะคะ ใบอ่อนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปจิ้มน้ำพริกกันค่ะ <coughs> นี่ค่ะ ใส่พริกนะคะนี่ ใส่พริกป่นลงไป นะคะ ใส่เกลือหน่อยๆนะคะ ไม่มีผงชูรสนะคะ ใส่แต่เกลือค่ะ ไม่มีผงชูรสก็กินแต่เกลือละค่ะ แค่นี้แหละ ง่ายแบบนี้แหละ กินแค่นี้เองนะ ออร์แกนิกสุดๆนะ ผักป่าของเรานะ <coughs> แค่นี้เลยจ้า ไหนชิมสิ อร่อยยัง ชิมสิ ถ้ามีผงชูรสก็ใส่ผงชูรสด้วย <coughs> ถ้าเอาไปทำไร่นะ สบาย เย็นนะ ไปสิ ไปสิ นะคะ เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองแหละ ง่ายมาก ไม่ยุ่งยากนะคะ น่ากินไหมคะ แค่นี้เองเลยจ้า มากินด้วยกันเลยนะคะ อร่อยมากๆ แซ่บๆ ไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บต่อ อร่อย ไม่พอกิน <laughs> อร่อยมาก ใครไม่เคยลองก็ ไปลองซะนะ อร่อย อร่อยจริงๆ